ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนและพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พระศาสนาจักรให้ฉลองนักบุญหลุยส์กษัตริย์แห่งฝรั่งเศส ซึ่งแม้จะเป็นกษัตริย์แต่ก็มีจิตใจที่รักคนจน อยู่เคียงข้างคนจน ช่วยเหลือคนจนจนวาระสุดท้าย มีสิ่งหนึ่งที่สอนก็คือท่านเป็นคนที่ไว้ใจในพระเป็นเจ้า มีลูกมากก็ไม่กลัวจะยากจนหรือว่าจะลำบาก ลูกตั้งสิบเอ็ดคนพี่น้อง แล้วก็ดูแลงานของพระศาสนาจักรไม่พอ ดูแลคนที่ด้อยโอกาสอีกมากมายในแผ่นดิน ดังนั้นแม้ท่านจะเกิดเป็นกษัตริย์ และเราจะเกิดเป็นคนธรรมดา มีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันก็คือ เรารู้ว่ากระแสเรียกของเราเป็นกระแสเรียกเดียวกัน คือรักพระเป็นเจ้าและรับใช้พี่น้อง ก็ขอให้พวกเราทุกคนได้มีส่วนใน พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเหมือนท่านมีขณะนี้ ส่วนในบทอ่านบทแรกนั้น นักบุญเปาโลท่านเป็นคนที่สมถะ มีอาชีพการงานคือสานแหขาย แล้วก็สานแหบ้าง ทำเต็นท์ขายบ้าง แล้วแต่ แล้วแต่จังหวะนะครับ แต่หลายครั้งก็ทำเต็นท์พร้อมกับ เพื่อนร่วมงานที่มีอาชีพคล้ายๆกัน คือมีคนถามว่าท่านทำไมต้องมาทำงานหนักอย่างนี้ ท่านบอกว่าเมื่อเราอยู่กับท่านเราไม่ได้อยู่นิ่งเฉยเราไม่ได้กินอาหารของผู้ใดโดยไม่ทำงานตอบแทน แต่เราตรากตรำทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเราจะได้ไม่เป็นภาระแก่ผู้ใด ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะเราไม่มีแต่เพื่อจะทำตนเป็นแบบฉบับแก่ท่าน ในชีวิตของเราบางทีเราดูโทรทัศน์ก็จะเห็นลูกกตัญญูบ้าง พ่อกตัญญูบ้าง แม่กตัญญูบ้าง บุคคลเหล่านี้ก็คือบุคคลที่เคราะห์ร้ายพี่น้องบางคนนี่ขาตัดไปข้างหนึ่งยังใช้ไม้ไปทำงานทำสวนเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระให้แก่ ลูกหลานหรือสังคม หรือบางทีลูกกตัญญูก็อายุขนาดนี้น่าจะไปสนุกสนาน กลับบ้านก็มีโอกาสไปเล่นหัวกับคนอื่น ก็มาต้องเอ่อ ทำงานเพื่อจะได้เงินสิบบาทยี่สิบบาทให้คุณแม่ที่เป็นอัมพาตอยู่อย่างเงี้ย เราจึงเห็นว่าคนที่เข้าใจถึงชีวิตเขาจะพยายามไม่เป็นภาระให้แก่คนอื่น แม้ว่าการทำงานของเขาแต่ละครั้งจะได้เงินมาน้อย แลกกับหยดหยาดเหงื่อแรงใจที่เขาจะต้องทุ่มเทเพื่อคนที่เขารักเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ไม่ใช่ในสายตาของมนุษย์เท่านั้น แต่ในสายตาของพระเป็นเจ้าด้วย ฉะนั้นการมีอาชีพการงาน แม้เราแก่ไปแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งทำอะไรได้ก็ช่วยลูกหลานไป ส่วนลูกหลานก็พยายามที่จะทำงานเพื่อจะได้ช่วยครอบครัว อันนี้เป็นจิตอารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ และพวกเราก็จะให้กำลังใจแก่ครอบครัวทุกครอบครัวที่ทุกข์ยากลำบากนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ข้อรำพึงจากหนังสือ รุธ ซึ่ง เรื่องราวของนางรุธเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ที่น่าสนใจ เขาเคยเอานำมาเป็นแสดงละคร ก็เป็นเรื่องที่น่าดูนะครับ ในสมัยบรรดาผู้วินิจฉัยปกครองอิสราเอลเกิดอดอยากกันดารอาหารขึ้นในแผ่นดิน ชายคนหนึ่งจากเมืองเบธเลเฮมในแคว้นยูดาห์พร้อมกับภรรยาและบุตรชายสองคน เดินทางไปอาศัยอยู่ที่ในเมืองในในที่ราบโมอับ ต่อมา เอลีเมเลค สามีของนาง นาโอมีก็ถึงแก่กรรมทิ้งนางไว้กับบุตรชายสองคน บุตรทั้งสองคนแต่งงานกับหญิงชาวโมอับคนหนึ่งชื่อโอปรา อีกคนหนึ่งชื่อรุธ ก็ทำเรื่องราวให้มันสั้นลงก็คือว่า ถึงวันหนึ่งมาน้องลูกชายตาย เพราะฉะนั้น แม่เนี่ย ก็บอกกับลูกสะใภ้สองคนบอกพวกเธอก็หมดข้อผูกมัดแล้ว พวกเธอไปเถิดกลับบ้าน เอาลูกเอาหลานไปด้วย แต่ปรากฏว่า นางรุธเนี่ย เป็นคนที่มีความรักจริงใจ ไม่คิดว่า ทางที่ดีที่สุดก็คือกลับไปบ้านของตัวเอง แต่พร้อมที่จะอยู่กับ แม่ย่า คือแม่ของผัวเนี่ย คือมีความรัก แบบไม่เห็นแก่ตัว ไม่กลัวความลำบาก และไม่คิดถึงอนาคต คิดอย่างเดียวคือจะช่วยแม่ แม่ย่าเนี่ย ให้มีความสุขอย่างไร เมื่อ แม่ย่าบอกกับรุธบอกว่าไปเถอะ ไปกลับไปอยู่กับพ่อแม่ของเธออยู่กับ ประชากรของเธอนางรุธตอบว่าแม่อย่าเร่งรัดให้ดิฉันและละทิ้งแม่ หรือห้ามดิฉันไม่ให้ไปกับแม่เลย แม่จะไปที่ไหน ดิฉันก็จะไปที่นั่นด้วย แม่จะอยู่ที่ไหน ดิฉันก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ประชากรของแม่จะเป็นประชากรของฉัน พระเจ้าของแม่ก็เป็นพระเจ้าของดิฉันด้วย ดังนั้นนางนาโอมีก็คือแม่ย่านี่นะครับ กับนางรุธบุตรสะใภ้ชาวโมอับกลับมาอย่างที่ราบโมอับ เขาทั้งสองมาถึงเมืองเบธเลเฮม พี่น้องครับ ความรักทำให้ คนเนี่ยสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมากมาย อันนี้พี่น้องเองก็มีประสบการณ์ในเรื่องครอบครัวในเรื่องเพื่อนฝูง ก็เคยมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงด้วยก็คือ เป็น นักกีฬาสองคน คนหนึ่งเป็นผิวดำคนหนึ่งผิวขาว ซึ่งสมัยก่อนที่เขาถือว่า ดำกับขาวเนี่ยห้ามคุยกันห้ามติดต่อกัน แต่ว่าเวลาที่เล่นบอลอยู่ในสนามเนี่ย มีการส่งบอลให้กันด้วยความรัก ก็จะทำให้ชนะ แล้วก็โอ้โห ชนะแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ที่สำคัญคือ นักเล่นสองคนนั้นคนหนึ่งดำคนหนึ่งขาวเนี่ย โดยทั่วไปตอนนั้นบอกห้ามไปด้วยกันด้วย แล้วก็ ความ การเล่นบอลก็เป็นเพียงอาชีพ แต่อันนี้สองคนนี้รักกัน จนถึงกับขนาดที่ว่า คนหนึ่งเจ็บป่วยเนี่ย อีกคนหนึ่งก็ต้องป่วยไปด้วย ต้องเข้าเยี่ยมที่โรงพยาบาล ซึ่งสมัยนั้นถือว่าไอ้ดำกับขาวเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไร เหมือนน้ำกับน้ำมันนี่นะครับ แต่ว่าในความรักที่เขามีต่อกันนั้นน่ะ เขาก็ มีคนหนึ่งป่วย อีกคนหนึ่งก็ไปเล่นจนได้โล่มา แล้วคนที่ได้โล่เนี่ย ก็ไปในงานศพ ของเพื่อน แล้วก็เอาโล่ตัวนี้ ไป ให้เขากอดไว้ ที่ทรวงอก แล้วก็ฝังเขา พร้อมกับโล่นี้ แล้วบอกกับเพื่อนว่าเพื่อนรัก เราผิวพรรณไม่เหมือนกัน แต่เราซื่อสัตย์ต่อกัน เรารักกันและกัน ก็ขอเพื่อนไปดี เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าพวกเราไม่ถือเขาถือเรา เราก็จะ สามารถที่จะเป็นเพื่อนได้กับทุกคน ความจริง ไม่มีใครเป็นคนต่างหน้าหรอกครับ เป็นคนต่างด้าวหรือเป็นคนต่างหน้า แต่เรามีเพื่อน ทุกคนก็เป็นเพื่อน เพียงแต่ว่า เขายังไม่เป็นที่รู้จักกับเรา เรายังไม่รู้จักเขา เราก็เรียกเลยคิดว่าเป็นคนต่างด้าวหรือเป็นคนต่างหน้า แต่ที่จริงแล้วก็คือเพื่อนที่เรายังไม่ได้พบนั่นเอง ส่วนในพระคัมภีร์ในวันนี้ก็พูดถึง มีคนมาถามเพื่อจะจับผิดพระองค์ว่าพระบัญญัติประการไหนสำคัญที่สุด และพระพระเยซูเจ้าก็บอกว่าท่านต้องรักพระเป็นเจ้าสุดดวงใจสุดวิญญาณและสุดความสามารถ นั่นคือบัญญัติเอก และเป็นบัญญัติแรก บัญญัติที่สองก็คือก็เช่นเดียวกันคือท่านต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองธรรมบัญญัติและคำสอนของบรรดาประกาศกก็ขึ้นกับบัญญัติสองประการนี้ พูดง่ายๆคือบัญญัติสิบประการของเรานั้นน่ะถ้าพี่น้องบอกว่าเยอะไปไม่ต้องถือ ถือแต่สองข้อแต่มันโยงไปทั้งหมดเลย ทุกอย่างที่ เราทำถ้าเป็นความรักต่อพระเจ้าและต่อคนอื่นแล้วก็ พระบัญญัตินี้เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เอื้ออำนวยให้เราได้รู้ว่าเราทำถูกทางแล้ว ดังนั้นพี่น้องที่รัก ถ้าพระบัญญัติสองประการนี้เขาถือกันมาตั้งแต่ สามสี่ พันปีมาแล้วเนี่ย แล้วเราจะไปทิ้งได้อย่างไร ใครบอกว่ารักพระเจ้าและและไม่รักคนอื่นเนี่ย นึกบุญยวงบอกว่า คนนั้นโกหกตอแหล ฉันรักคนนี้ได้แต่คนนั้นขอเถิดพระองค์ฉันไม่ชอบขี้หน้าเขาเลยพูดแต่ละทีเนี่ยแหมปาก แหกกระเชออยู่นั่นแหละบางทีก็พูดอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่ชอบเขา และเลยไม่รักเขาแต่พระเป็นเจ้าไม่บอกว่าเธอต้องเธอต้องชอบทุกคนนะไม่ใช่ เราไม่ชอบใครก็ไม่สำคัญ เพราะบางทีอาจจะรสนิยมไม่เหมือนกันแต่ให้เรารักเขาอย่างที่พระเยซูเจ้าอยากให้เรารัก นั่นก็คือการถือบัญญัติที่ครบถ้วนสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์